อันนี้อาหารเที่ยง น้องสาวซื้อมาฝากนะคะ น้ำพริกกุ้งสวรรค์ แล้วก็อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็ลวกผักค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่งเลิกงานนะคะท่านผู้ชม ลูกค้าเพิ่งออกจากร้านไปนะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมเก็บทำความสะอาดนะคะ ค่ะ ก็ฝุ่นค่ะทำความสะอาดแล้วก็น้ำแก้วน้ำที่ให้ลูกค้ากินนะคะ ก็ต้องเก็บนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนของเปียวค่ะท่านผู้ชม เปียวก็จะมาทำบิลเนาะค่ะเนาะเลิกงานเสร็จแล้วก็จะให้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นแบบจ่ายบัตรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จให้ลูกค้ารับรองไปนะคะ ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะผิด เมียหลายเฮ็ดผิดเลยค่ะ ถ้าเฮ็ดแน่จะเป็นซี่ละอืมนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วนะจ้า เปียวเพิ่งเลิกงานค่ะท่านผู้ชม ลูกค้าเพิ่งออกจากร้านไป หัวเปียวก็จะเป็นฟูๆเนี่ยด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตในต่างแดนของเปียวเนาะค่ะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นพวกชานะคะ เออชาที่ขายดีที่สุดในร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ขายดีที่สุดในร้านก็จะปรับสมดุลในร่างกายนะคะ เวลาหน้าหนาวเสียคนจะซื้อไปกินเยอะนะคะ แล้วก็มีพวกลูกอมขนมขบเคี้ยวแล้วก็น้ำมันนี่สินะคะ เกี่ยวกับคุณนวดลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเก่าอันมานวดนะคะ เพิ่นก็ว่าเปรี้ยวนวดให้ฉันเสร็จสี่สิบห้านาทีแล้วบ่ต้องถึงชั่วโมงฉันสิฟ้าวไปรับลูกว่าซั่นเพิ่นก็บ่คุยกันนวดเสร็จว้ายไปนวดไสก็บ่คือนวดกับเธอ เธอนวดแฮงฉันชอบย่องเปรี้ยวดีดีดอก เขามักนวดไทยได้ไหมคะนวดกับพื้น เปรี้ยวก็บ่ได้นวดเก่งเกินคนคนอื่นดอกค่ะ เพียงแค่ร้านเปรี้ยวพิเศษตรงที่ว่านวดพื้น ร้านเปรี้ยวมีนวดพื้นนะคะ ลูกค้าก็เลยแบบชอบใช่ไหมคะ ลูกค้าร้านเปรี้ยวจะติดใจที่สุดคือนวดไทยผสมผสานนะไหมคะ คือนวดเฉพาะจุดที่เขาเป็น บ่ได้นวดเน้นท่านะไหมคะ นวดรักษาแค่จุดที่เขาเป็น แล้วเขาหายทีเดียวสินะคะ เขาก็เลย อยากจองเวลาอีก แล้วบัดนี้เปรี้ยวก็เลยว่า ฉันจำได้เด้เธอซื้อบัตรของขวัญของฉันไป พันห้า พันห้าครูนั่นนะไหมคะ ไปสองปีนี่ล่ะ เธอไปหามาหามาแล้วฉันจะให้นวด อ๋อ เปรี้ยวเธอสิให้ฉันอยู่แต่ มันหมดอายุไปโดนแล้วได้บ่เปียงดอก ถ้าหาพ่อฉันนวดหานวดให้ฟรี แต่ถ้าหาบ่พอฉันบ่ให้ เดี๋ยวฉันสิพาเอากลับไปหากันเด้อนะ ลูกค้าร้านเปรี้ยวส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่แบบว่า อ่า มานวดแล้วแล้วติดใจก็จะเอาสามีมานวด เอาเอาลูก เอาญาติ เอาพี่น้อง เอาแม่ เอาพ่อมาสินะคะ เป็นครอบครัวก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยว อ่า มีงานทำนะคะ ก็บ่ได้เก่งอิหยังดอกค่ะ ก็ คือนวดแล้วมันถูกจริตกัน เคมีมันไปกันได้นะคะ แล้วนวดแล้วก็ มักหลาย มีแฮงพะนะ <laughs> นวดเสร็จบ่อยากกลับฮอดบ้าน มันก็เหมือนเวลาไว้แต่เปรี้ยวบอกเอาก็เธอบอกให้ฉันนวดสี่สิบห้านาที เธอจะละฝ้าวไปรับลูกบ่แม่นติ เออแม่นแม่นแม่นพะนะมันว่า นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม เป็นคำว่าเล่าให้ฟังนะคะ ชีวิตของสาวอีสานในต่างแดนนะคะ ชีวิตเปรี้ยวบ่มีอิหยังหรอกค่ะ เฮ็ดงานกลับบ้าน เฮ็ดงานก็อยู่ในช่วงนี้แหละค่ะ ก็มีเล็กๆน้อยๆให้ได้เห็นนะคะ ว่าเปรี้ยวเฮ็ดกับข้าวให้พ่อบ้านแหน่ แล้วก็ ไปเฮ็ดอิหยังมาแหน่ ท่านผู้ชมวันนี้เปรี้ยว เอ่อ ไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อบ้านนะคะ เฮ็ดลาบให้พ่อบ้านกิน กับข้าวเหนียวนึ่ง พ่อบ้านก็ดีใจหลายก็กินผู้เดียวล่ะค่ะ จนหมดกระติบเนาะค่ะไปเฮ็ดให้นะคะ เปรี้ยวก็กำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวก็จะทำความสะอาดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะเอาอัน อ่า วิวบรรยากาศ ตอนเปรี้ยวกลับบ้านไปให้มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะบัดนั้น นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ ประมาณ อ่าเจ็ดองศาห้า ห้า หก เจ็ด ประมาณนี้แหละค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ บางคืนนะคะ แต่ช่วงนี้ไฟนะคะท่านผู้ชมเริ่ม เริ่มถูกนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานก่อนเปรี้ยวก็ซักผ้านะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะถูกอีกเที่ยนึงเที่ยงคืน เป็นหยังค่าไฟช่วงนี้คือถูกแม่นบ่คะ หว่างอาทิตย์ที่แล้ว คล้ายๆว่าประเทศนี้นะคะ เขาส่งไฟไปขายอยู่ประเทศโปแลนด์ แล้วก็ประเทศเยอรมันหรือหยังนี่ล่ะค่ะ ทั้งต่างประเทศนะคะ แล้วบัดนี้มันเกิดการ เสียนะไหมคะ ท่อ ท่อไฟที่เขาส่งไปขายมันเสีย เขาก็ซ่อมแซมนะคะ เขาก็เลยกักตุนซ่อมแซมสายไฟสายหยังของเขานะคะ ระบบไฟเขานะคะ มันก็เลยหลงเหลือไว้ในประเทศสวีเดนเลยได้ใช้ มันก็เลยเฮ็ดให้ค่า ค่าไฟถูกช่วงนี้นะคะ พวกเปียวก็เลยพวก พากันสะสมซักผ้านะคะ แต่คาดว่าตอนนี้มันเสร็จแล้วคือประเทศโปแลนด์นะคะ เขาก็จะส่งกระแสไฟไปให้ ไปให้เขาสินะไหมคะ มันก็ค่าไฟก็จะขึ้นสูงอีกนะคะ บริษัทที่ผลิตกระแสไฟในประเทศเฮาเนี่ยค่ะ ประเทศที่เปียวอาศัยอยู่เนี่ยค่ะ เขาส่งไปขายนอกประเทศก็คือได้เงินได้เงินแพงน่ะแหมค่ะ เดี๋ยวเขาก็ไปหาซื้อกระแสไฟถูกๆจากต่างประเทศเข้ามาให้พวกเราใช้จั่งซี้น่ะแหมค่ะ คือบริษัทนี้นะคะเขาก็ค่อนข้าง คือทำเงินได้เยอะเลยอะค่ะท่านผู้ชมเปียวก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะว่าเป็นหยังช่วงหนึ่งเปียวก็จ่มว่าค่าไฟคือแพงแท้เป็นหยังช่วงช่วงนี้ค่าไฟคือถูกแท้หว่างสองสามมื้อที่แล้วเปียวเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะแล้วก็เปียวกับแฟนก็ฟ้าวพากันซักผ้านะคะ ย้อนหยังว่าติคะย้อนว่าเขาซ่อมระบบไฟระบบอิหยังอยู่ในประเทศของเรานะคะ เขาบ่ทันได้ส่งออกไปขาย เขาได้ส่งไปให้ประเทศอื่นใช้นะคะก็เลยเฮ็ดให้ไฟเหลือเฟือกับหมู่เราก็เลยเฮ็ดให้ค่าน้ำค่าไฟจากที่ ราคากิโลวัตต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบโครเนอร์ลดเหลือลดเหลือแค่สิบสตังค์ค่ะท่านผู้ชมคิดเอาว่ามันจะถูกขนาดไหนสิบสตังค์ยี่สิบสตังค์เปียวก็ซักจนพ่อบ้านเปียวซักสี่ห้าเครื่องต่อมื้อจนบ่รู้สิเป็นเอาไว้ไสแล้วค่ะ <laughs> เปียวรีดนำก็บ่ทัน นั่นล่ะค่ะเปียวก็มาเล่าเม้าท์มอยให้ท่านผู้ชมฟังนะคะว่า เป็นจั่งใดนะคะ แล้วพ่อบ้านเปียวก็พาเปียวไปเก็บแอปเปิลนะคะเดี๋ยวเปียวจะเอามาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ดูแลสุขภาพนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเปียวไปทำความสะอาดร้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย